สวัสดีครับมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดข้าวมันไก่สูตรเด็ดเด้อครับพี่น้องรอติดตามครับ
เราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเด้อครับพี่น้องก็ใส่น้ำมีเห็ดหอมครับมีผงปรุงรสจักหน่อยครับใส่ใบเตยลงไปนำ แล้วก็หัวไชเท้าครับพี่น้อง ตามด้วยรากผักชีนะครับ บัดนี้น้ำเดือดแล้วเราก็ ใส่ไก่ลงไปเด้อครับ ใส่ลงไปครับนี่บัดนี้ เราก็มาเปิดแก๊สครับพี่น้อง เปิดแก๊สข้างกระทะเอามันไก่นะครับแต่มาผัดก่อนผัดใส่ขิงจักหน่อยครับ แล้วก็เอาข้าวสารเนี่ยข้าวสวยเราเนี่ยครับ ลงไปผัดใส่นำกันนะครับพี่น้อง ผัดใส่นำกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับระหว่างที่รอน้ำต้มไก่สุกครับ เราสิผัดไปก่อนพักไว้แป๊บหนึ่งครับ ในระหว่างที่พักเราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนครับก็มีขิงครับขิงซอยครับ ขิงซอยแล้วก็บักพริก ก็มีขิงซอยบักพริกซอยเด้อครับนี่ พริกเราก็สิหั่นๆๆๆๆนะครับแบบฉบับรวดเร็วครับชุบๆๆๆๆๆ เบิ่งขิงไปแล้วกันนะครับพี่น้องวันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วครับเอาใส่ถ้วยบัดนี้ก็สิใส่เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลนะครับผงชูรสแหน่ แล้วก็ซีอิ๊วดำครับช้อนหนึ่งครับน้ำตาล2ครับ ชูรสครึ่งช้อนเด้อ แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวครับเต้าเจี้ยวนี่2หรือ3ช้อนครับแล้วแต่ผู้มัก แล้วก็ชิมมันก่อนเด้อครับ ชิมมันก่อนก็เอารสชาติที่เจ้าของมักก็ได้ครับ บ่มีสูตรตายตัวครับ แล้วก็ใส่น้ำต้มไก่ในจัก ทัพพีหนึ่งครับหรือว่าจองหนึ่ง แล้วก็เราก็มาคนๆๆๆครับพี่น้อง คนไปเรื่อยก่อน มักรสใดปรุงรสนั้นนะครับบ่มีสูตรตายตัวครับแล้วแต่คนมัก บัดทีนี้มาน้ำต้มไก่ครับเดือดแล้วเดือดแล้วเราก็สิมา เอาน้ำต้มไก่มาหุงข้าวครับนี่เอาข้าวใส่หม้อแล้ว ต่อไปเราก็สิเอาน้ำใส่ครับพี่น้อง ใส่ไปซะก่อนใส่เบิดก่อนจะบ่ทันเบิดครับ จากนั้นเราก็มาเอาน้ำที่เราต้มไก่ครับลงมาเอาไว้มาไว้หุงข้าวนะครับ ก็ใส่น้ำประมาณให้มันท่วมข้าวประมาณข้อมือหนึ่งครับ แล้วแต่คนมักแฉะคนมักแข็งเนาะส่วนตัวผมก็เอาข้อมือหนึ่งก็พอครับ ใส่แล้วก็เราก็สินำข้าวไปหุง ใส่ใบเตยนำครับเพิ่มความหอมครับนิดนึง เสร็จแล้วก็นำข้าวมาหุงครับพี่น้องพอข้าวสุกแล้วเราก็ สับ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 ไก่ใส่จานครับพร้อมเสิร์ฟครับ แซ่บๆครับพี่น้องสวัสดีครับ